สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่าน วันนี้เราจะชวนทุกท่านมาทำอกไก่ยอไร้แป้ง เริ่มต้นด้วยการปอกกระเทียมทุบกระเทียม จากนั้นนะเจ้า เราก็จะเอามันใส่ในเครื่องปั่น วิธีนี้ง่ายสุดเลย เอาสันมีดตุ๊บๆๆ จากนั้นใส่พริกไทยขาวลงไปนะคะ แล้วก็เม็ดผักชี เราปั่นทีละเยอะๆ เลย เก็บไว้ใช้วันอื่นด้วย จะได้บ่ต้องมาเสียเวลาปั่น ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็เอาเข้าเครื่องปั่นให้ละเอียดละเอียดละเอียดเลย พอปั่นสามเกลอเสร็จ ให้เอาไก่บด อกไก่บด อันนี้แช่แข็งไว้นะเจ้า เราจะเอาอกไก่บดเนี่ยมาตำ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 จนกว่ามันจะเหนียว แล้วก็เอาสามเกลอเนี่ยตักใส่ลงไป 3 ช้อนโต๊ะ เอาไปผสม ใส่ซีอิ๊วขาว อันนี้เป็นแม็กกี้ 5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม 3 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็โขลก โขลก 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 หื้อเข้ากั๋นจนกว่าเครื่องปรุงกับไก่จะเข้ากั๋นเป๋นส่วนผสมเดียวกั๋นนะเจ้า ตำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเหนียวและละเอียด ระหว่างตี้เฮาเอาพักไก่เข้าตู้เย็น เราก็ไปตัดตองกล้วยกั๋นก่อนนะเจ้า วันนี้เฮาจะเอามาห่อไก่ยอนะเจ้า เป๋นไก่ห่อตอง จะได้นึ่งแล้วก็หอมกลิ่นใบตอง เพื่อหื้อห่อง่ายก็เอาไปตากแดดก่อนนะ ห่อใส่ตู้เย็นแล้วก็คราวนี้ก็มาตำแหมรอบนะเจ้า ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วก็ตำอีกรอบนึ่ง ตำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ต่อไปจะเป๋นขั้นตอนการห่อนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าห่อไม่เป็น ห่อตองไม่เป็น แต่อันนี้เป๋นวิธีการห่อที่ง่ายที่สุดและก็ใครๆ ก็ทำได้เจ้า ก็คือตักไก่ใส่ลงไปตรงกลางๆ นะคะ อย่าใส่เยอะหรือน้อยเกินไป แล้วก็ม้วนๆๆ เหมือนเปิ้นม้วนฉู่ฉี่ พับหัวพับท้าย แค่นี้เสร็จเรียบร้อย ง่ายมาก นี่ ใผดูบ่ตันดูอันตี้สองนะเจ้า นี่ ตักไก่ใส่ลงไปตรงกลางนะเจ้า ใส่ไม่เยอะหรือไม่น้อยเกินไป ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะล้นเนาะ แล้วก็ม้วนๆๆ พับหัวพับท้ายนี่ แล้วก็เอาเชือกกล้วยเนี่ยแหละเจ้ามามัดมัน ดูแบบมินิมอล เป๋นไก่ยอแบบมินิมอลน่ารัก นี่ นี่ เมื่อห่อเสร็จแล้วนะเจ้า เอาใส่หม้อซึ้งนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกั๋น ระหว่างตี้เฮามาห่อไก่เนี่ย เฮาก็จะตั้งน้ำฮ้อนไว้ก่อน พอห่อเสร็จก็เอาไปตั้งบนน้ำฮ้อนนึ่งประมาณปู๊นเนาะ 20-30 นาที จ๋นกว่าไก่จะสุกนะเจ้า เดี๋ยวจะลองเอาห่อแรกมาแกะหื้อดูก่อน นี่ ห่อแรกที่ได้มาตอนนี้น่าจะนึ่งไปประมาณ 15 นาทีแล้วเจ้า แต่ว่าใช้ไฟกลางเนาะ บ่ได้ไฟแรง ไก่ยังบ่สุก ข้างกลางๆ นี่ยังเละอยู่เลย เอาไปนึ่งแหมรอบนะเจ้า อันนี้นึ่งประมาณ 25 นาทีสุกแน่นอน นี่หั่นให้ดูเลย เป๋นอกไก่แบบไร้แป้ง แล้วก็ได้รสชาติเหมือนหมูยอ เหมือนไก่ยอเลย แต่ว่าไม่มีแป้งนะคะ เหมาะกับเด็กและคนลดน้ำหนักเจ้า บ่มีน้ำตาลและก็ไม่มีผงชูรสด้วย เอาให้ตัวเล็กชิมดู อร่อยไหม
มือสกปรก
อร่อยแหละ อร่อยในใจ อร่อยเหรอ แค่แบบบ่บอกนะ เก็บไว้ในใจ ต่อไปเป็นสปอนเซอร์ของเราเจ้า เซรั่มสำหรับทุกผิว บ๊ายบายเจ้า